ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องป้ายยา Channel นะวันนี้นะครับผมก็มีสินค้าที่น่าสนใจแบรนด์หนึ่งนะครับใน TikTok นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลื่อยนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ มีชื่อแบรนด์ว่าจริงๆเขาจะอ่านว่า YOUXAIN นะครับ อันนี้จะเขียนว่าประมาณว่า YOUXAIN นะครับ เป็นแบรนด์จีนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์สินค้านะครับที่มีพวกอุปกรณ์การเกษตรนะครับซะส่วนมากนะครับ แล้วก็ที่ผมดูแล้วก็ค่อนข้างจะทำออกมาดีนะครับสำหรับตัวเนื้องานนะครับวัสดุอ่าตัวนี้จะเป็นเลื่อยบาโซ่นะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ chainsaw นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกัน ตัวนี้ก็จะเป็นเลื่อยนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตแบตเตอรี่นะครับขนาดสิบเซลล์นะครับหรือเป็น หก แอมป์สิบ เซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซลล์แบตเตอรี่นะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ สาม ซี นะครับแบตขนาด สิบ เซลล์ก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แล้วก็มีตัวโซ่นะครับเป็นโซ่อะไหล่มาให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้มีคู่มือให้นะครับ คู่มือก็เป็นคู่มือรวมนะครับ ตัวนี้ใช้งานอ่านไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือของเลื่อยโซ่ตัวนี้ครับ แต่ว่าเป็นภาษาจีนนะครับ ก็เป็นที่ชาร์จนะครับ ขนาด ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ก็ถือว่าช้าอยู่พอสมควรนะครับ ชาร์จกับตัวนี้ก็นานมากๆนะครับ ก็จะเต็ม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเลื่อยกันก่อนเลยครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลื่อยนะครับ ขนาดบาร์นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ใช้งานได้ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็มีระบบ safety นะครับ ตรงการ์ดบริเวณการ์ดตรงนี้นะครับ เป็นทั้งการ์ดแล้วก็เป็น safety นะครับ ในส่วนของตัวเลื่อย สิบสอง นิ้วนี้นะครับ ก็จะมีกระปุกน้ำมันนะครับ มาให้อยู่บริเวณ ด้านบนนี้นะครับ เราสามารถใส่ตัวน้ำมันหล่อลื่นได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดนะครับฝาเพื่อเปลี่ยนตัวโซ่ได้นะครับ ข้อดีของตัวที่ครอบบาร์โซ่นี้นะครับ ก็ตัวที่เราหมุนออกมานะครับ จะไม่หลุดออกมาจากตัวที่ครอบนะครับ ดีครับ จะได้ไม่หาย แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีตัวเฟืองเขียวๆนะครับ ไว้ปรับความตึงหย่อนของโซ่ได้นะครับ ถ้าเราจะปรับความตึงหย่อนของโซ่นะครับ เราต้องคลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็แล้วก็หมุนตัวเฟืองนี้นะครับ โซ่มันก็จะตึงนะครับพอโซ่ตึงแล้วเราก็ล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกเฟืองกลางนี้นะครับ ก็จะได้ความตึงของโซ่ที่ว่าดีนะครับ ตามที่เราต้องการ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเป็นหน้าจอบอกแบตเตอรี่นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนอีกด้านนะครับ ก็จะมีเป็นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับ มอเตอร์ brushless แล้วก็มีระดับขีดน้ำมันนะครับ เป็นระดับขีดน้ำมันหล่อลื่นนะครับ หล่อเลี้ยงตัวโซ่นะครับ เพื่อไม่ให้มันติดกับเนื้อไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่แบตเตอรี่กันเลยนะครับ ว่าเครื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมยังกดไม่ติดนะครับ ตรงนี้จะมีตัว safety นะครับ ถ้าเราจะใช้งานเราต้องกดตัว safety แล้วก็กดสวิตช์ด้านล่างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมกดยังไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันต้องดึงตัว safety ด้านบนมาอีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดนะครับ การ์ด safety อีกทีหนึ่งแล้วก็ จะสามารถใช้งานตัวเครื่องได้นะครับ ถ้าเกิดเราดันไปด้านหน้านี้เราจะใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องดึงตัวแผ่นการ์ดมือนี้มาก่อนนะครับ ก็ถือว่าเขาให้ระบบ safety มาดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีที่บอกแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับจะเป็นที่บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับตรงกลางก็ค่อนข้างมาให้มาใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวเลื่อยตัวนี้นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปทดสอบแล้วก็มาสรุปกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับไป โอเคครับสำหรับเลื่อย สิบสอง นิ้วนะครับของแบรนด์ YOUXAIN ตัวนี้นะครับที่ผมไปทดสอบมานะครับก็ค่อนข้างแรงดีเลยนะครับสำหรับตัวเลื่อยบาร์ สิบสอง นิ้วนะครับแล้วก็มีกระปุกน้ำมันให้ใส่นะครับน้ำมันนี้จะไหลออกดีมากนะครับตอนที่เราตัดนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับเราจะมีระบบ safety นะครับตรงบริเวณการ์ดบังมือตัวนี้นะครับถ้าเกิดดันไปด้านหน้านี้เราจะไม่สามารถกดใช้งานได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราดึงกลับมานะครับมันจะเป็นการพร้อมทำงานของเลื่อยตัวนี้นะครับ นี่ครับจะสามารถใช้งานได้แล้วก็ข้อดีอย่างนะครับก็จะมีตรงช่องแบตเตอรี่นะครับสถานะแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยเป็นจอดิจิตอลเลยนะครับแบตเตอรี่ลดนะครับก็จะลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็มีตัวเลขโชว์บอกนะครับว่าสามารถใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับตัวนี้ผมได้ลองตั้งไว้โดยที่ไม่ได้ใช้งานนะครับตัวน้ำมันที่ใส่ในตัวกระปุกน้ำมันนะครับตัวนี้ก็ไม่มีการไหลเยิ้มออกมานะครับไม่มีการรั่วซึมออกมานะครับจากที่ดูก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับใช้งานโอเคดีนะครับแต่ว่าการไปตัดครั้งแรกนะครับผมน่าจะหมุนในตัวล็อกโซ่ไม่แน่นนะครับตัวนี้มันก็เลยทำให้โซ่มันคลายออกหลวมนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ปรับ เข้าได้นะครับโดย อันนี้ผมจะปรับตั้งโซ่ให้ดูเลยนะครับ หมุนคลายตัวล็อกนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ปรับตัว เฟืองด้านล่างนี้นะครับโซ่มันก็จะตึงขึ้นเรื่อยๆครับพอเราได้ความตึงโซ่ที่ต้องการแล้วนะครับ โอเคเราก็ปรับ หมุนล็อกนะครับ ก็จะทำให้ตัวโซ่นะครับมันได้ ความตึงที่พอดีที่เราตั้งไว้นะครับโอเคครับสำหรับตัวเลื่อยตัวนี้นะครับจากที่ไปลองมานะครับก็ตัดไม้ค่อนข้างโอเคนะครับเข้า แบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ขนาด เอ่อสิบเซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อเซลล์แบตตัวหนึ่งเซลล์แบตตัวสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความจุที่มากกว่าปกตินะครับ แล้วก็แรงนะครับเป็นแบตประเภท สาม ซี นะครับ ก็จะแบตขนาด สิบ เซลล์นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หก แอมป์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ข้อมูลการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ในขนาดแบต ห้า เซลล์นะครับ จะใช้งานได้อยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็แบต สิบ เซลล์นี้นะครับ ที่ผมลองนะครับ เขาก็จะสามารถใช้งานได้อยู่ที่ เก้าสิบ นาทีนะครับ แล้วเกิดเป็นแบตตัว สิบห้า เซลล์นะครับ หรือ เก้า แอมป์นะครับ ตัวนั้นเขาบอกว่าใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ จริงๆ ตอนนี้ผมไปทดสอบตัดนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ยังไม่ลดสักเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ จากตรงหน้าหน้าจอ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ อาจจะมีความเป็นไปได้ครับ จากที่ทางผู้ขายเขาบอกมานะครับว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นานนะครับ ยังไงก็ต้องลองดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะสามารถใช้งานได้นานขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นผมก็ค่อนข้างโอเคนะครับ กับตัวเลื่อยตัวนี้นะครับ เพราะได้ทั้งกล่องนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่มานะครับ เขาจะขายพร้อมชุดแบตเตอรี่นะครับ ตัวชุดที่ผมมารีวิวนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สามารถสั่งได้ใน TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าทุกคนจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ก็จะมีแบตที่ขนาดแบตที่ต่างกันนะครับสำหรับคนที่เลือกใช้งานนะครับหรือจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าก็ได้นะครับ ใครมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ สามารถใช้งานร่วมกันได้กับของทันสุนะครับ หรือมากิต้านะครับ ก็สามารถใช้แบตมาใช้กับเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดมีอะไรดีๆมาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วก็นำเสนอนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมอาจจะปักตัว TikTok ของทางช่องเราไว้ด้วยนะครับ พอดี มีช่อง TikTok ไว้นานนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ นำมา ลงให้ทุกคนได้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็จะกลับไป ลงใน TikTok ให้มากขึ้นด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ